สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์นะคะ เราก็มาอยู่ที่สวนไพรพฤกษา
ไพรพฤกษาค่ะ
นะคะซึ่งก็อยู่ทางที่จะเข้าที่อุทยานธรรมมอเตอร์ธรรมนะคะ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ไม่ใช่สิ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 23 มกราคมนะคะ ซึ่งในค่ำคืนนี้นะคะ พวกเราก็จะพากันไปทำวัดสวดมนต์เย็นใช่ไหมพี่น้อยนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่จะพาทุกท่าน ไปเรื่องอื่นๆนะคะ วันนี้ขออนุญาตแนะนำนะคะ คุณลุงทวัฒน์
ครับผมชื่อลุงธวัชชัยครับ
คุณลุงธวัชชัยแล้วก็คุณป้า
ป้าค่ะ
ว่าตุ๊กตา
ป้าตุ๊กตาค่ะค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นคุณลุงคุณป้าผู้แสนจะใจดีนะคะคือต้องเท้าความนิดนึงก่อนว่าเรามารู้จักคุณลุงคุณป้าได้ยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คืออย่างที่ท่านเห็นกันด้านหลังนะคะ ว่าที่นี่สวนไพรพฤกษานะคะ เป็นสวนที่ขายไม้ล้อม ซึ่งเป็นไม้ป่าซะส่วนใหญ่นะคะแล้วก็เป็นไม้ที่หายาก แล้วก็จุดเด่นของที่ร้านนี้เลยเนี่ยจะมีต้นไม้ใหญ่แล้วก็ล้อมที่สวยงามมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นนางกวัก
ใช่ค่ะมั่งม
มั่งมี
มั่งมี
ี
ต้นสารพี
ต้นสารพี
ฮะแล้วก็มีต้นแคนาต้นปีบต้นพยุง
ค่ะ โอ
เยอะเลยอะ
้
มีหลากหลายทุกชนิดต้นเกี่ยวกับไม้ป่า
หลายชนิด ใบยอมก็มี
ค่ะ
มีทุกชนิด
ค่ะ
เยอะ
ก็
เกี่ยวกับพวกต้นไม้ป่า
จิกน้ำเยอะแยะหมด
คือต้นไม้ที่คุณลุงคุณป้ากล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเป็นไม้ที่หายากนะคะ แล้วก็แต่ละต้นที่ใหญ่โตได้ขนาดนี้เนี่ยก็คือใช้ระยะเวลานานมากด้วย บางต้นเนี่ยมีเป็นอายุเป็นร้อยๆปีเลยใช่ไหมคะ
ครับครับอย่างสารพีก็อายุเป็นร้อยปีครับ
แต่ละปีเป็นร้อยปี
ฮะที่ว่าเอามาให้คนได้เอามาปลูกกันเนี่ย
ชัดแจ๋วเลย
ค่ะ
ก็เรียกว่าคนนิยมกันมากสารพี
ค่ะ งั้นสารพีนี่ให้ร่มเงา
ให้ร่มเงาได้ดีมากเป็นไม้ผลัดใบปีละหนึ่งครั้งแล้วก็ให้ดอกหอมมีดอกหอม
ดอกสวยด้วยนะคะ
ดอกหอม
ครับ
ดูค่ะ
ดอกหอม
พูดขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ แต่ที่เรามาได้รู้จักคุณลุงคุณป้าเนี่ยเพราะว่าทางเราเองเนี่ยก็ได้เข้ามาอุดหนุนนะคะ เนื่องจากว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เข้าอุทยานธรรมนะคะ แล้วก็มีไม้ที่สวยงาม เราก็ชมแล้วชมอีกนะคะ อดใจไม่ไหวนะคะ ก็เลยมีการซื้อไปปลูกนะคะ อย่างที่หลายท่านคงจะได้เห็นนะคะ ที่เราได้มีซื้อไม้ล้อมต้นที่คุณลุงไปปลูกให้ต้นแรกเลยก็คือต้นจามจุรี
ครับ
ค่ะ
ต้น
นะคะ
ต้น
จามจุรีครับต้น
ใช่ที่เป็นไม้ใหญ่ที่เราไปปลูกแล้ว
ต้นประธานหลักเลย
ครับ
ใช่แล้วก็ท่านเจ้าคณะ
ต้นใหญ่เลยค่ะใช่ค่ะ
จังหวัดนะคะ นครปฐมท่านก็เมตตามาปลูกให้ หลังจากนั้นเราก็มาอุดหนุนแล้วก็มาเยี่ยมเยียนคุณลุงนะคะ ก็ไม่รู้อะไรมีความรู้สึกคิดถึงคุณลุง
เอ เห็นคุณตุ้ยมาทุกวันเลยนะคะ
แล้วก็เมื่อช่วงปีใหม่ไม่รู้จะทำอะไรบอกงั้นมาหาคุณลุงดีกว่าก็มาแล้วก็ได้มาอุดหนุนต้นไม้คุณลุงไปอีก
ค่ะ ค่ะ
คุณลุงก็สงสัยว่าจะเอาไปปลูกอะไรนักหนานะคะ ก็เลยไปเที่ยวอุทยานธรรมนะคะ แล้วก็พอไปเห็นสถานที่แล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ครับก็ไปเห็นแล้วก็แบบมีความศรัทธา
คุณลุง ค่ะ
แล้วก็ในใจก็อยากจะเอาต้นไม้เนี่ยไปให้แล้วไม่อยากจะขายแล้วอยากจะเอาไปปลูก
อ๋อ
เอาไปร่วมบุญด้วย
ค่ะสาธุค่ะ
ครับอยากจะไปร่วมบุญด้วยกันนะ
ค่ะ แต่ก็บอกจากความจริงใจนะคะว่าเราไม่อยากรับเลยนะคะที่คุณลุงบอกว่าเอาไปปลูกเลยมีความรู้สึกว่าคุณลุงคะเราสองคนนะคะแล้วก็มอเตอร์ธรรมทั้งหมดเนี่ยอย่างพี่น้อยก็จะชวนพี่
ครับครับ
ค่ะ
น้อยมาตลอดนะว่าเวลาจะเข้าอุทยานธรรมพี่น้อยไปแวะเยี่ยมคุณลุงก่อน
ค่ะ ค่ะ
พาไปชมต้นไม้คุณลุงก่อนถึงแม้ต้นไม้เหล่านี้จะไม่ได้ไปอยู่ที่อุทยานธรรมแต่เราก็มีความรู้สึกว่าผูกพันกับต้นไม้คือมาเยี่ยมคุณลุงด้วยมาเยี่ยมต้นไม้ด้วยจนรู้สึกเกรงใจว่าเดี๋ยวคุณลุงจะหาว่าทำไมแวะมาบ่อยจัง
<chuckles> แต่มาที่นี่แล้วเวลาเข้ามาแล้วจะรู้สึกเย็นร่มรื่นค่ะ
ไม่หรอกครับตั้งใจ อยากจะร่วมบุญด้วยครับอยากจะทำบุญอยากจะร่วมบุญด้วย
ไม่ได้คิด
ค่ะ
ค่ะ
อย่าไปคิดอย่างนั้น
แล้วก็อยากจะเอาต้นไม้เนี่ยไปปลูก
ค่ะ
อยู่ในที่อุทยาน
ค่ะ
มอเตอร์ธรรม
โอ้ค่ะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราก็รู้สึกผูกพันกับต้นไม้ที่นี่นะคะบอกคุณลุงคะวันนี้ไม่ได้มาซื้อแต่ขอมาเยี่ยมต้นไม้ได้ไหมคะแบบ คือประมาณว่าชอบนะคะแล้วก็มาเดินดูดูแล้วดูอีกคือเรียกว่าทุกครั้งที่มาเยี่ยมคุณลุงนะสวัสดีเสร็จบอกคุณลุงหนูขอไปเดินดูต้นไม้ก่อนนะ <laughs> นะคะ
คุณลุงคุณป้าใจดีมาก
ใช่
มีความสุขนะดู
ๆค่ะอืม
แล้วก็
ต้นไม้
จ้ะแล้วจนณวันนี้นะคะคุณลุงก็เลยมีศรัทธานะคะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวลุงจะมอบต้นไม้ไปไว้ปลูกที่อุทยานธรรมนะคะซึ่งก็โหตอนแรกก็ให้ต้นหนึ่งนะคะตอนหลังเริ่มให้หลายต้นแล้วนะคะก็เลยอยากจะให้คุณลุงเนี่ยได้พาไปชมนะคะคุณลุงบอกว่าโอเคต้นนี้เหมาะก็จะปลูกไว้ใกล้ๆกับกุฏิหลวงพ่อเลยกุฏิพระเลยตรงนี้ปลูกตรงนี้ตรงนี้คุณลุงก็ช่วยวางแผนในการปลูกด้วยนะคะเดี๋ยวเราพาไปชมกันนะคะว่าต้นที่คุณลุงได้ถวายเอาไว้ในอุทยานธรรมมีต้นอะไรบ้างเชิญเลยค่ะไปค่ะคุณลุง
<chuckles> ใช่มีความสุขค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเชิญเลยค่ะ <chuckles> ต้นแรกค่ะต้นแรก <chuckles>
เอา
ต้นที่คุณลุง
ค่ะ
พาไปดูเลยเอาเดี๋ยวพาคุณ
จ้ะ
<chuckles>
ตุ้ยไปดูสิ
โอ้เรือที่มาเกะกะ เอาเรือออก
ไหน โอ้
คุณลุงเดินทางนี้ดีกว่าจะได้เป็นป่า เอามันไม่แฉะมันไม่แฉะ ก่อนคุณลุงคะก่อนที่จะไปให้คุณลุงได้เอาต้นนี้แนะนำต้นนี้ก่อนคุณลุงเป็นต้นไม้ที่คุณลุงชอบมาก นี่ต้นไม้ที่คุณลุงชอบมากมันคืออะไรคะ
อ๋อต้นนี้มันเป็นต้นหมากนะครับ
ค่ะ
หมากต้นนี้คือเขาได้มาจาก ประเทศเขมร
อืม
เพราะว่าเขาไปเที่ยวประเทศเขมรเนี่ยเขาไปเจอเม็ดเขาก็เลยเก็บมาเพาะ
ค่ะ
แหม
แล้วตอนนี้อายุเขา30
เราเป็น
กว่าปีแล้วเนี่ยเขาได้ขนาดนี้
30 ปีนะคะนี่ค่ะ
30 ปีขึ้นเนี่ยเขาได้แค่นี้
แค่นี้ 30 ปี
เดี๋ยวเนาะ
นะไปเห็นเขาพอผมไปเห็นก็เลยนึกอยากได้ก็เลยเอามาตั้งไว้ที่ร้านต้นไม้เนี่ยครับ
แต่สวย ส่ง
นี่นะคะต้นไม้ที่คุณลุงรักที่สุดเลยนะ <laughs> ตอนนี้
ของแปลกของแปลก
ของแปลกค่ะ แล้วก็นี่นะคะ
<laughs> ของหายาก
ต้นนางกวักนะคะที่หลายๆท่านอาจจะแบบว่าเอ้ยเคยเห็นที่ไหนนะคะนี่หูดูต้นมันดูต้นมันนางกวักนะคะซึ่งก็มีไปแล้วที่อุทยานธรรมต้นหนึ่ง <laughs> นะคะ เดี๋ยวพาให้คุณลุงพาไปดูต้นที่คุณลุงมอบเอาไว้ให้ที่อุทยานธรรมนะคะ
ก็มีต้นไทรใบสารพี
ได้ค่ะ
ต้นไทร
ครับเนี่ยต้นไทรใบสารพีใบจะไม่ร่วงเอาไปปลูกใกล้ๆกุฏิพระ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นต้นไทรพันธุ์อื่นบางทีเขาบอกว่ารากมัน
ต่อไปพระ
อ๋อ
ชอนชัยใช่ป่ะคุณลุง
แต่ต้นนี้รากไม่ชอนชัยข้างล่างนะเขาจะ
นะคะ
งามมาก
โชว์รากข้างบน เขาจะมีรากให้สวยงามอยู่ข้างบน
ค่ะ
นี่นะคะ
อ๋อ
ครับต้นนี้รากจะอยู่ข้างบน
แล้วนี่นะคะ
นี่
นี่
มีลูกเขาด้วยเนี่ยสวยงาม
เขาจะโชว์รากต้นนี้นะ
ค่ะ
ครับรากเขาจะสวยอยู่ข้างบน
ให้คุณลุงเหน็บดีกว่า มา
<laughs> จะเป็นไทรใบสารพี
นี่ค่ะมีอันนี้คือมีลูกด้วย
นะอันนี้เขาออกดอกมาก่อนออกดอกมาก่อนต้องเป็นดอกก่อน
อ๋อเป็นดอกแล้วก็เขาจะเป็นลูกใช่ไหม
เนี่ยแล้วก็จะเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดมาขึ้น
ใบสวยมากค่ะมัน
มันจะมีดอกเล็กๆดอกเล็กๆออกมา
อันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะคะที่คุณลุงบอกว่าจะมอบถวายไว้ให้อุทยานธรรมนะคะได้ไปปลูกค่ะนะคะ
ครับ ครับ ต้นนี้จะมอบไว้ให้
ที่อุทยาน
ที่อุทยานธรรม
ก็ให้ทุกท่านที่รับชมอยู่นะคะอนุโมทนาบุญ
ปลูกไว้ใกล้ๆใกล้กุฏิพระครับ
กับคุณลุงด้วยนะคะสาธุ
ครับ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 
ไม่ใช่แต่เพียงต้นเดียวคุณลุงยังจะให้อีกไปดูกันค่ะ ระหว่างชมระหว่างเดินไปนะให้ทุกท่านได้ดูโอ้โหว่าต้นไม้ล้อมร้านคุณลุงเนี่ย ใหญ่โตขนาดไหนนะคะ แล้วก็มีหลายสายพันธุ์มากนะคะถ้าเกิดท่านใด มีพื้นที่มีเนื้อที่ที่บริเวณบ้านหรือบริเวณสวนนะคะอยากจะมาอุดหนุนคุณลุงนะให้คุณลุงได้แนะนำว่าต้นไหนควรปลูกอะไรยังไงให้คุณลุงแนะนำได้นะคะ นี่ก็นางกวักนะดูตุ้มสิ
แล้วก็ <coughs> มีต้นยางนะต้นยางอินเดียด่างเนี่ยนะ
จะท่วม อ๋อนี่
ไปปลูกไว้ที่วัด
ยางอินเดีย่ด่างนะคะ
อยู ใกล้กุฏิพระเนี่ยอันนี้ก็เหมาะฮะจะทำให้ร่มเงาร่มได้ดีมากเลย
และนี่ก็รากก็สวยมากด้วยนะคะนี่
ครับ ต้นนี้ก็ไปปลูกคู่กับ
อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่แล้วคะคุณลุง
อายุต้นนี้ก็น่าจะต้องมีถึง20 กว่าปีนะ
20 กว่าปีแล้วนะคะ
20-30 ปีอ่ะ20-30 ปีได้ ครับ
และที่สำคัญคือหาดูได้ยาก
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ต้นสารพี
ต้นสารพี
เอาไปปลูกไว้ <coughs> ต้นสารพี ก็คือ เป็นไม้หายาก ต้นสารพีเป็นไม้ที่หายาก
ไม่ได้หายากอย่างเดียวนะคะ
แล้ว มีประโยชน์หลายอย่าง
ไปเช็คดูแล้วเนี่ยโตยากด้วย
ดอกเขาไปทำยาได้ด้วย
โตยากด้วยใช่ป่ะคะคุณลุง
แล้วก็โตช้า
โตช้า
แล้วดอกเขาไปทำยาได้
นะ
ไปทำยาได้หลายรักษาโรคได้หลายโรค
ก็ทางด้านขวามือนี่เลยนะคะ
นะแล้วว่าใบร่วงน้อย
ค่ะ
ครับเนี่ยครับสารพีเนี่ยนะ
นี่ต้นสารพี
ต้นสารพีเนี่ย
เห็นอย่างนี้สงสัยมีเป็น 100 ปีไหมคะคุณลุง
เนี่ย สารพี อายุเป็น100 ปีครับเนี่ย
นะเป็นร้อยนะเพราะว่าความโตยากโตช้าของเขาค่ะ
ครับ โตช้าเป็นไม้โตช้าแล้วแต่ละต้นโตไม่เท่ากันเขา
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีสวดทรง ของแต่ละต้นก็เอกลักษณ์ของตัวเอง
ชั่วทรง เอกลักษณ์ของตัวเองไม่เหมือนกัน
ใช่
และแต่จะเป็นต้นลำเดี่ยวหรือว่าจะเป็นไม้กอ
ค่ะไม้ลีลาใช่ไหม
ขึ้นเป็นนะไม้ลีลา ขึ้นจากกี่นางกี่นาง
นี่นะคะต้นสารพีทั้งหมดเลย
ครับ <coughs> นี่จะเป็นสารพีทั้งหมด
แอบบอกนะคะว่าต้นสารพีถ้าเกิดคุณลุงขายนะขาย หลักหกนะไอ้หกหลักไม่ใช่หลักหก
<chuckles>
หกหลักนะแต่คุณลุงมอบถวายไว้ที่อุทยานธรรมเลยค่ะ
เนี่ยครับเนี่ยก็อันนี้ก็จะเป็นสารพี
ค่ะ
เนี่ยสารพีทั้งนั้นเนี่ยนะ
นี่
ที่เห็นอยู่เนี่ย
ค่ะ ก็คือ
ก็ใจก็นึกอยากจะเอาไปปลูก
นี่ แล้วก็คือต้นนี้เลยนะคะที่คุณลุงมอบถวายไว้ให้ที่วัดนะคะ
ถวายวัดเอาไปไว้ที่วัดนะ ครับ เห็น
อนุโมทนาจริงๆเลยค่ะคุณลุงคะ
ครับครับครับ
นะคะอย่างน้อยก็ให้หลายๆท่านนะคะที่ไม่ได้มีโอกาสไปเดินป่านะคะ
ครับ
ที่ไม่ได้มีโอกาสได้จะเห็นต้นสารพีเนี่ยอย่างน้อยก็ได้มาเห็น
ครับต่อไปจะหายากขึ้นทุกวันแล้วสารพี
นะคะ
นะฮะเอาไปเก็บไว้เอาไปอนุรักษ์ไว้ต่อไปจะไม่มีแล้ว
ค่ะ นะคะ
หายากมาก <chuckles>
หายากมากค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนไพรพฤกษานะคะซึ่งก็อยู่ถนนเพชรเกษมเลยนะคะทางมุ่งหน้าจากอำเภอสามพรานนครปฐมนะคะมุ่งหน้าไปที่อุทยานธรรมนะคะอยู่ซ้ายมือนะคะก็หาไม่ยากค่ะ
ครับ อยู่นครชัยศรีนครชัยศรี
อยู่นครตรงนี้เป็นอำเภอนครชัยศรี
นครชัยศรีฮะอยู่อำเภอนครชัยศรี
นะคะให้คุณลุงฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นิดนึงค่ะ
ได้ครับ
ถ้าเกิดว่าหลายท่านบอกมาไม่ถูกจะได้โทรหาคุณลุง
เบอร์โทรศัพท์ 0814545262ผมชื่อธวัชชัย
ค่ะ
ครับ
0814525
4545
เอาใหม่ 0814544562 นะคะ
4545 262 ชื่อลุงธวัชชัย
คุณลุงธวัชชัยนะคะ แล้วก็ไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวหลายท่านบอกว่าโอ้โหต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วฉันจะเอามาซื้อแล้วไปทำยังไงไม่ต้องกังวลค่ะคุณลุงนั้นทั้งบริการส่งถึงบ้านแล้วก็มี
ครับปลูกให้เรียบร้อย
ลูกน้องไปปลูกให้ด้วยนะคะแล้วก็ดูแลให้ด้วยและที่ประทับใจมากๆคือถ้าเกิดปลูกแล้วไม่ได้ที่เนี่ยคุณลุงกลับมาจะเครียดแล้วคุณลุงจะกลับไปปลูกไปปรับปรุงให้ใหม่ด้วย
ครับ ครับ <laughs> ครับแน่นอนครับไม่ต้องห่วง <chuckles>
<laughs> นะคะ ใช่เปลี่ยนมุงให้ด้วยนะคะ แล้วก็พอไปลงแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยมันขาดไปต้นหนึ่งวันก่อนคุณลุงก็มอบถวายไปอีกต้นหนึ่งนะหูกระจงคุณลุงบอกเฮ้ยไม่ได้นี่ขาดต้นหนึ่งคุณลุงก็เอามาปลูกให้เลยโดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
อืม ครับ ครับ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 
ค่ะ อันนี้ก็เป็นความน่ารักของคุณลุงคุณป้าแล้วก็คุณลุงคุณป้าทำอาชีพนี้มากี่ปีแล้วคะ
22 ปีแล้วครับ
22 ปีแล้วเพราะฉะนั้นไม่ใช่มือสมัครเล่นนะคะมืออาชีพแล้วก็เข้าใจเรื่องพันไม้ทุกอย่างนะคะว่าตรงนี้เหมาะอะไรตรงนี้เหมาะอะไรใครชอบผลิตภัณฑ์ต้นไม้แบบไหนนะคะไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าไม้ยืนต้นไม้หายากไม้ใหญ่แค่ไหนไม้พุ่มไม้ก่อที่นี่
22 ปีแล้ว ครับ
จะประทับใจคุณลุงว่าคุณลุงอ่ะปลูกต้นไม้ด้วยใจ
ครับ ครับ
เพราะเห็นที่คุณลุงไปปลูกที่อุทยานธรรมอะค่ะ
ครับ ครับ
คือจะคอยดูกำกับดูแล น้องๆลูกน้องด้วย
ครับ
พอมาอีกอาทิตย์หนึ่งเอามาเห็นคุณลุงบอกว่าเฮ้ยต้องเปลี่ยนใหม่อย่างต้นว่าใช่ไหมคะ
ทำด้วยใจรักทำด้วยใจรัก ครับ
ยกขึ้นสูงอีกหน่อยเฮ้ยไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบประทับใจคุณลุงคุณป้ามากที่แบบ
อ๋อครับ <chuckles> คือดูแล้วแบบมันไม่สวยก็ต้องทำให้สวย
ใช่ค่ะ คือปลูกนอกจากจะปลูกให้แล้วยังปลูกให้ด้วยความรักใช่ค่ะใช่ค่ะต้อง
ครับ ปลูกให้สวยทำให้ดีทำให้ดีครับ ทำให้ดีที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ก็ในช่วงท้ายนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนชื่อให้คุณลุงเลยพี่น้อย ไม่ใช่ร้านไพรพฤกษาแล้วนะคะ เป็นร้านไพรพฤกษาเทวดาคุ้มครอง
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> นะคะ แล้วก็ จิตใจของคุณลุงคุณป้านะคะ ไม่ใช่ว่าเรามาแบบพอท่านถวาย มอบต้นไม้ให้เราแล้วเราบอกว่าเอ้ยมาประเหลาะมาใจแบบมาชื่นชมมายกยอปอปั้นไม่ใช่นะคะ คุณลุงบอกว่าตัวคุณลุงอายุเท่านี้แล้วเนี่ยคุณลุงก็คบคนมามากแล้วนะคะไม่ว่าจะรวยมหาศาลขนาดไหนคุณลุงก็เจอมาหมดแล้ว
ครับถูกต้องครับ เจอมาหมดแล้วครับ ก็มาเจอคุณนพกับคุณตุ้ยเนี่ยนะเจ้าของอุทยานธรรมเนี่ย
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ก็รู้สึกว่าไม่เหมือนคนอื่น
สาธุค่ะ
มีความรู้สึกว่าลุงเนี่ยถูกใจและถูกชะตา
สาธุ
พอใจนะก็คิดว่าเป็นคนดี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นคนแบบมีบุญมาก
สาธุค่ะ
นะก็ ลุงก็พลอยมีบุญไปด้วยได้เจอ
สาธ
สองคน
ุ
<laughs> ได้เจอสองคนนี่ลุงก็พลอยมีบุญไปด้วย
ก็ ค่ะก็จากที่เราสองคนนะคะได้มาสัมผัสคุณลุงคุณป้านะคะก็ทราบถึงความมานะอดทนกว่าจะมีสวนไพรพฤกษาใหญ่โตขนาดนี้นะคะคุณลุงคุณป้าก็ผ่านชีวิตมามากมาย
ครับ ครับ
ผ่านอุปสรรคมามากมายนะคะแล้วก็มีคุณลุงคุณป้าไม่ใช่ว่าจะมีธุรกิจแค่นี้นะคะคุณลุงคุณป้ายังมีสวนมะพร้าวอ่อนด้วย
สวนมะพร้าวน้ำหอม
ซึ่งก็เป็นความคิดริเริ่มของคุณลุงนะคะที่อดทนทำมาคุณลุงมีคติในการ ดำเนินชีวิตมายังไงวันนั้นคุณลุงบอกตุ้ยแล้วว่าให้อดทน
ครับ ครับต้องอดทนครับ
อืม
ทำอะไรต้องมีสมาธิ
อืม
ต้องจิตต้องแน่นอน
อืม
ครับทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ
ใช่คุณลุงบอกว่าให้อดทน4 ปีนะคะ
ครับ4 ปีในระยะ4 ปี5 ปีเนี่ยนะ
อืม
ต้องตั้งใจและอดทน
อืม
ทำอะไรก็ได้ทุกอย่างถ้าอดทนได้
อืม
4-5 ปีมันก็ประสบความสำเร็จทุกคน
สาธุ
ครับ
นะคะหลายๆท่านที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะในไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานหรือว่าในครอบครัวนะคะก็ลองใช้คติธรรมของคุณลุงดูนะคะว่าทุกอย่างต้องอดทนนะคะแล้วก็ต้องใช้เวลานะคะ
ครับ ครับ อดทน ใช้เวลา
ใช่นะคะ
นะต้องใช้สมาธิ
ต้องใช้สมาธิด้วยนะคะ
นะ 4-5 ปีเนี่ยสำเร็จทุกคนนะ
สาธุนะคะอย่างนะคะก็ถ้าเกิดท่านใดนะคะอยากจะมาคุยนะคะกับคุณลุงคุณป้านะคะก็สามารถที่จะแวะเวียนเข้ามาได้นะคะหรือว่าถ้าเมื่อกี้ฟังเบอร์โทรศัพท์ไม่ทันนะคะก็ติดต่อมาทางช่อง Facebook ของเราก็ได้นะคะเดี๋ยวถ้ามาไม่ถูกพามานะคะ
ครับครับได้เลยครับให้คุณตุ้
พา มาเยี่ยมชมแล้วก็
ยพามาได้เลยคุณนพกับคุณตุ้ยเป็นคนดีมากครับคุณตุ้ยกับคุณนพนี่เป็น
<laughs> นะคะ ด้วยนะคะ สาธุ
คนดีมาก
ค่ะ
ผมนับถือ
สาธุค่ะ
นะผมไม่ยอมไม่ใช่ว่าจะ นับถือคนง่ายๆ
ค่ะ เราก็นำสิ่งดีๆนะคะที่ทางคุณนพได้ศึกษามานะคะเอาคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยที่คุณนพได้ศึกษามาก็มาถ่ายทอดมาบอกต่อเพื่อที่จะให้หลายๆท่านที่เข้ามาคบกับอุทยานธรรมคบกับมอเตอร์ธรรมแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าจะได้มีทางสว่างขึ้นได้เข้าถึงพุทธศาสนาในทางที่ถูกตรงถูกต้องมากขึ้นนะคะไม่ไปหลงงมงายไม่ไป พึ่งสิ่งที่ไม่ได้เป็นคำสอนของทางพระพุทธศาสนา ไม่ได้เป็นคำสอนของพระเจ้าโดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ท่านนั้นได้เข้ามาสัมผัสนะคะ
ครับ
เพราะว่าคุณลุงคุณป้านั้นเองท่านก็ดำเนินชีวิตมาบนสัมมาทิฏฐิสัมมาอาชีพโดยตลอดนะคะ จึงถึงให้ได้มีความประสบความสำเร็จทั้งทางด้านการงานแล้วก็ในชีวิตในจิตใจของท่านด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ถามว่าเห็นแบบนี้แข็งแรงมากเลยนะคะพี่น้อยใช่ไหมวันนั้นขับรถเฮียบอะขับรถไอ้เกือบ6
ใช่
ล้อยกเองอะไรเอง
นี่แหละรถดำเหรอคะ
<laughs> นะคะ
แต่ว่าเท่มากเลย
ใช่ค่ะ
คาวบอยหนุ่มเลย
เอาละค่ะถ้าเกิดว่าหลายท่านนะคะอยากจะ
ครับ
อย่างที่บอกนะคะว่าอยากจะมาอุดหนุนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ หรือว่าอยากจะไปชื่นชมต้นไม้ เพราะว่าเดี๋ยวคุณลุงก็จะนำไปปลูกให้ที่อุทยานธรรมนะคะ ก็มาชมไม้ป่าไม้หายากได้
ครับ
ที่นี่ก็ได้หรือว่าจะไปดูที่อุทยานธรรมก็ได้นะคะ เพราะว่าเราก็พยายามจะคัดสรรต้นไม้ที่มีคุณภาพ แล้วก็ไม้หายากไปไว้ในอุทยานของเรานะคะ เพื่อสร้างความร่มเย็น เพื่อเวลาที่ท่านเข้ามาประพฤติปฏิบัติที่อุทยานธรรมแล้วเนี่ยจะได้ไม่ร้อน แล้วก็ได้ร่มเงาด้วย ได้กลิ่นหอมของดอกไม้ที่เราเลือกไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับไพรพฤกษานะคะ แล้วก็คุณลุงทวัฒน์แล้วก็คุณป้าตุ๊กตานะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณ
วันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ <laughs> เก่งเนี่ย
<laughs>